ฮ่าฮ่าสวัสดีฮะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูเอกนะฮะ ในวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่สิบหกเรื่องโวหารในชั่วโมงที่สิบหกเรื่องโวหาร อย่าเพิ่งรีบจดลงสมุดนะฮะฟังครูให้จบก่อนฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับความหมายของโวหารกันก่อนเลยโวหารคือวิธีการเขียนเรียบเรียงข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องโดยมีชั้นเชิงอีกรอบหนึ่งโวหารคือวิธีการเขียนเรียบเรียงข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องโดยมีชั้นเชิงฮ่าฮ่า โวหาร มีห้าชนิด ได้แก่ หนึ่ง บรรยายโวหาร สอง พรรณนาโวหาร สาม อุปมาโวหาร สี่ สาธกโวหาร และห้า เทศนาโวหาร เรามาดูรายละเอียดในแต่ละหัวข้อกันเลยนะทุกคน โวหารแรกคือ บรรยายโวหาร คือการเล่าเรื่อง การอธิบาย บรรยายโวหารคือการเล่าเรื่องการอธิบาย ตัวอย่าง หมาก้านกล้วยเป็นการละเล่นที่เกิดจากภูมิปัญญาของพื้นบ้านของที่เหลือใช้จากการใช้งานก็นำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นใหม่ๆได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างบรรยายโวหารที่อธิบายความรู้เกี่ยวกับม้าก้านกล้วยนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่ง ของบรรยายโวหารก็คือ ในวันที่ฉัน ไปนอนบ้านคุณย่าที่ต่างจังหวัด ฉันตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำตอนตีสาม ระหว่างที่ฉัน อยู่ในห้องน้ำฉันก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ พอฉันตั้งสติได้ ฉันก็รีบวิ่งเลย ช่วยด้วย นี่ก็คือตัวอย่างของบรรยายโวหารเป็นการเล่าเรื่อง จากประสบการณ์ตรงนั่นเอง ต่อมา พรรณนาโวหารคือ การแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆอย่างละเอียดลึกซึ้งเช่นชื่นชมคนชื่นชมธรรมชาติแหม คนทุกคนต่างก็มีจิตใจ มีความรู้สึกก็อยากที่จะพรรณนาออกมาให้ละเอียดลึกซึ้งได้ เรามาดูตัวอย่างพรรณนาโวหารกันเลยตัวอย่างพรรณนาโวหารชมชายหนุ่ม สีหน้าของเขา แสดงถึงความหล่อเหลาและอ่อนโยน มันนุ่มนวลอย่างบอกไม่ถูก สายตาของเขา ที่จ้องมองมา ดูลึกซึ้งกว่าที่คิด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพอใจมากที่ได้เห็น ฉันชอบทุกอย่างในตัวเขาจริงๆนี่ก็เป็นตัวอย่างพรรณนาโวหารในการชมชายหนุ่มนะคะ <laughs> ต่อมามาดูพรรณนาโวหาร อีกตัวอย่างหนึ่งกันเลย เป็นการชมธรรมชาตินะ ยามเช้าแสงแดดทอประกายระยิบระยับ ต้องกับระลอกของสายน้ำที่ไหลอ้อยอิงวิวทิวทัศน์ดูงดงามเสียจริงๆนี่ก็เป็นตัวอย่างพรรณนาโวหารชมธรรมชาตินะ ต่อมา อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบ อุปมาโวหารคือ การเปรียบเทียบ ตัวอย่าง จมูกเหมือนลูกชมพู่ ใบหูเหมือนทอดมันร้อนๆปากเธอเหมือนกระจับอ่อนๆฟันเรียงสลอนเหมือนข้าวโพดพันธุ์ดี ฮ่าฮ่าฮ่านี่ก็เป็นตัวอย่างอุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบนะจ๊ะนี่คือการเปรียบเทียบความสวยของแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้านั่นเองขออนุญาตนะจ๊ะ แต่พูดง่ายๆก็คือ อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบนั่นโวหารต่อมาคือสาธกโวหารหมายถึงยกตัวอย่าง สาธกโวหารหมายถึง ยกตัวอย่าง ตัวอย่างเช่น เด็กที่พูดโกหกเป็นเด็กที่ไม่ดี เช่นเดียวกับเด็กเลี้ยงแกะที่พูดโกหกคึกคะนอง หลอกชาวบ้านว่าหมาป่ามากินแกะของตน จนชาวบ้านแตกตื่นมาช่วยเหลือ ก็พบว่าถูกหลอก แต่เมื่อมีหมาป่ามากินแกะจริง จึงไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะไม่มีใครช่วยเหลือคำพูดของเด็กเลี้ยงแกะที่ชอบพูดโกหกอีกต่อไป นี่ก็เป็นตัวอย่างสาธกโวหาร เป็นการยกตัวอย่างเด็กเลี้ยงแกะขึ้นมา พูดง่ายๆ สาธกโวหาร ก็คือการยกตัวอย่างนั่นเอง โวหารสุดท้ายคือ เทศนาโวหาร หมายถึง สั่งสอน เทศนาโวหาร หมายถึง สั่งสอน ตัวอย่าง ความเพียร เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องมี งานทุกอย่างจะสำเร็จได้ หากเรามีความเพียร นี่คือตัวอย่างเทศนาโวหาร ก็คือสั่งสอน จำไว้เสมอว่า เทศนาโวหาร จะต้องเป็นคำสอนที่สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้
โอ้ยดัดเสียงจนแบบเจ็บคอเลย ครูขอสรุปความรู้ที่ได้สอนมาวันนี้เลยนะ โวหารหมายถึง วิธีการเขียนเรียบเรียงข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องโดยมีชั้นเชิง โวหารหมายถึง วิธีการเขียนเรียบเรียงข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องโดยมีชั้นเชิง มีห้าชนิดได้แก่ หนึ่ง บรรยายโวหาร หมายถึง เล่าเรื่อง อธิบาย สอง พรรณนาโวหาร หมายถึง แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆอย่างลึกซึ้ง เช่น ชมคน ชมธรรมชาติ สาม อุปมาโวหาร หมายถึง เปรียบเทียบ สี่ สาธกโวหาร หมายถึง ยกตัวอย่าง ห้า เทศนาโวหาร หมายถึง สั่งสอน อันนี้นักเรียนสามารถจดลงสมุดได้เลย
วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่